ผู้นำฝรั่งเศสประกาศสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับหลังจากที่ประเทศฝรั่งเศสมีฝนตกหนักต่อเนื่องทางตอนกลางของประเทศส่งผลให้หลายพื้นที่นั้นเผชิญกับน้ำท่วมครั้งรุนแรงที่สุดในรอบหลายทศวรรษเลยครับ นายฟรองซัว ออลลองประธานาธิบดีฝรั่งเศสประกาศสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติในพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมครั้งรุนแรงที่สุดในรอบหลายปีทางตอนกลางของประเทศโดยเฉพาะบริเวณตอนใต้ของกรุงปารีส ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นทำให้บ้านประมาณ 10,000 หลังขาดแคลนกระแสไฟฟ้าขณะที่ประชาชนจำนวนมากต้องอพยพจากที่พักอาศัยไปยังสถานที่ปลอดภัย ด้านทางการกรุงปารีสนั้นเตรียมความพร้อมรับมือน้ำท่วมด้วยการปิดสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินชั่วคราวเนื่องจากระดับน้ำในแม่น้ำแซนเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง ฝนที่ตกต่อเนื่องทั่วยุโรปทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 10 คนจำนวนนี้เป็นชาวเยอรมันขณะที่สำนักอุตุนิยมวิทยาของฝรั่งเศสนั้นคาดการณ์ว่าปริมาณน้ำฝนบริเวณยุโรปตอนกลางจะเพิ่มขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับ